บ่เป็นภัยกับไผ แล่งฟังแล่งมีความเข้าใจแล่งมีความรู้ มันจะเป็นพิษเป็นภัยสำหรับคนที่บ่ต้องการธรรมะ ชอบเบียดเบียนคนอื่น จะว่าบ่ต้องการก็บ่ได้ เวลาคนอื่นเบียดเบียนตัวเองบ้าง ตัวเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน ชอบอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เวลาตัวถูกอิจฉาริษยา ถูกใส่ร้ายป้ายสีตัวก็เดือดร้อน มันจะบ่มีไผที่บ่ต้องการความเป็นธรรม แม้แต่นักโทษ มีโทษเปิ้นจะเอาไปลงโทษ ยังมีการอุทธรณ์ มีการถวายฎีกา เพื่อความเป็นธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้น ขอพี่น้องข้องหิ่งทั้งหลาย อย่าไปฟั่งเบื่อฟั่งนาย ฟั่งก้ายจากการปฏิบัติธรรมฟังธรรม ความจริงการปฏิบัติธรรมนั้น บ่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งปั้มเป่งภาวนา สามวันเจ็ดวันเดือนสองเดือน อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ของฮือเฮามีสุจริต กายสุจริต กำปากสุจริต จิตใจสุจริต บ่มีทุจริตกับไผ ซื่อไปซื่อมา ฮือทำตัวเหมือนพระอรหันต์ ถึงแม้นเฮาบ่ใจเป็นพระอรหันต์ก็ทำตัวเหมือนพระอรหันต์ พระอรหันต์มีลักษณะอย่างใด ใครหู พระอรหันต์มีลักษณะเช่นใด พระอรหันต์เวลาเอามือจกเข้าในถุงข้าวสาร ในกระสอบข้าวสาร ถ้าเวลาจกเข้าไปนั้นซื่อมือไป กำออกมาก็ซื่อมือออกมา บ่มีข้าวสารติดมาสักเม็ด อันนั้นเรียกว่า อุปนิสัยของพระอรหันต์ สว่างไปสว่างมา ถ้าหากว่าเอามือจกข้าวสาร กำไปเหยียดมือไป กำออกมางอมือออกมา ข้าวสารติดมาตวย อันนั้นแหละคือ บ่ใจนิสัยของพระอรหันต์ หวังผลประโยชน์เข้าส่วนตัวนักลำไป นึกว่าทรัพย์สมบัติที่ได้มานั้น จะอยู่กับเฮาตลอดไปกุ้มเท่าเต้าตาย จึงบ่หันหน้าปี้ บ่หันหน้าน้อง ตัดขาดกันไปเหียเลย เพราะเหตุว่า หมกมุ่นอยู่ในทรัพย์สมบัติเกินไป อันนี้เป็นลักษณะของคนที่ บ่ค่อยสนใจในธรรม ถ้าคนอื่นทำอย่างอี้พ่อง ตัวเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน ตุ๊ลุงมีกรรมโบราณ กรรมหนึ่ง จะมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง เป็นคติเตือนอกเตือนใจ กรรมโบราณเปิ้นว่า อย่าไปเข้าวัดเมื่อแก่ อย่าไปฮักพ่อฮักแม่เมื่อตาย ฟังดีๆ อย่าไปฮักพ่อฮัก อย่าไปเข้าวัดเมื่อแก่ อย่าไปฮักพ่อฮักแม่เมื่อตาย อันนี้เป็นสุภาษิตกรรมโบราณ ฮือฮักพ่อฮักแม่เมื่อบ่แก่ ฮือเข้าวัดเมื่อบ่แก่ ฮือฮักพ่อฮักแม่เมื่อบ่ตาย อันนี้เป็นสุภาษิต กรรมนี้หมายความว่าเชื่อใด ญาติกาวงศาทั้งหลายคงจะหูแล้ว เพราะจะใดเปิ้นว่าบ่ฮือไปวัดเมื่อแก่ คือเข้าวัดเมื่อแก่ เพราะว่าเฒ่าแก่แล้ว ดักแห้วบ่หมาน หัวงอกซุนซาน ใจการบ่ได้ ปวดแข้งปวดขา หูบ่ดี ตาบ่ดี เนี่ยหยังก็บ่ได้ ไปนั่งขวางหูขวางตาคนอื่น เป็นกำกึด เพราะว่า เฒ่าแล้วแก่แล้วเจ้นจะไปวัด ไปห้องน้ำห้องส้วมก็ยาก เดินไปก็ปวดแข้งปวดขา อาศัยรถคนอื่นไปกลัวเปิ้นรำคาญ สารพัดอย่าง เวลานี้บ้านเฮาเมืองเฮา มีคนเข้าวัดเมื่อหนุ่มเมื่อกำเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเมื่อหนุ่มเมื่อกำนี้มีสติ มีปัญญาดี ได้ยินคำสอน ของพระพุทธศาสนา จากพระสงฆ์พระเจ้า มีความจำเป็นพิเศษ แล้วนำไปปฏิบัติ เหมือนกับคนที่ไปค้าไปขายไปกาดไปลี ไปเจ้าเจ้า ได้ขายของเสี่ยงก่อนคนไปขวาย คนไปขวายนี่เปิ้นเลิกกาดอันนี้แล้ว ไม่มีไปซื้อแล้ว เพราะฉะนั้นกรรมที่ว่า ยังบัดตันเท่าเตื้อง เอาหนังสือสวดมนต์มาอ่าน เป็นกรรมที่ฮื้อข้อมูลที่ผิดพลาดเป็นอย่างมาก อันนี้เป็นกรรมคนเฒ่าคนแก่เบิ่นเล่าไว้ ทำอันอย่างเออทำเร็วๆ ทำอันอย่างเออรีบด่วนทำเมื่ออายุหนุ่มอายุกำ เฮาว่าจะท่าเมื่อแก่ มันบ่แน่บ่นอน บางทีบ่ตันแก่สกรรม บัดใจเป็นตาเฮา มันอาจจะเป็นตาคนอื่น ขี่รถขึ้นรถไปเกิดอุบัติเหตุขึ้น แข้งหักขาห้านไปเสียก่อน หรือตายไปเสียก่อน ก็บ่ได้มีโอกาสไปวัดไปวา เฮ้อ ไปเมื่อหนุ่มๆกำกำ เออเมื่อวันที่เจ็ด ตะวันซืน ตุลุงไปที่วัด พระธาตุดอยคำ เปิ้นเอาธรรมสัญจรไปตกที่หั้น ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล เรียกว่าอปต และนายก องค์การบริหารส่วนตำบล เรียกว่าอบต ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการ ศรัทธาผู้เฒ่าผู้แก่ ร่วมกันจัดกิจกรรม ที่แรกตุ๊ลุงก็คิดว่า จะบ่มีคน เพราะว่า มันไกล ลุกจากบ้าน ดอนปิน ลุกจากบ้านตำหนัก ลุกจากแม่เหีย ลุกจากบ้าน ปะจี้ ลุกจาก